สบายดีเนาะสบายดีเพื่อนทุกคนมื่อนี้สิพาไปเบิ่งกล่องอินโฟเซ็ตรุ่นอตเน,นานนะ SD หรือว่าพรีเมียมบ o ็อกสามนี่นะอืมว่าอย่างเบิ่งได้บ่แล้วก็มาเสื้อบิสกี้นะเพราะว่ามีมูคูหรือว่า FC ทาง YouTube นี่ได้ถามมาว่าถ้าจะเสื้อบิสกี้นี่ เห็ดเนี่ยได้ให้เห็ดให้บึงตื่นได้นะบางซองที่ว่าเขาจาท่ามาเขาจะไปเห็นมันนี่เลิมกันเลยเนาะหลังก่อนที่ไปฮับส้มเนาะก็ช่วยกดติดตามให้ได้นะกดไลค์กดแชร์ให้ได้แล้วก็อันนี้เปิดขึ้นมาเนาะกล่องอันนี้จะเป็นน้ำเขเนอันนี้นไปซอกเก็บสื่อน้ำเข้ามากล่องละสองส0มพันกรีะแล้วก็มาแก้ไข แต่ว่าตัวนี้จะไปไอัปเดตเนาะตัวนี้มันจะขายยูทีเวอร์ชันหนึ่งสี่แปดขึ้นมาแล้วอมันอาจจะนานหนึ่งวันหกหกกำลังรอคูเนาะซีนี่มันการตั้งค่ายังกระถึงไแ,แต่มันมันจะอกอัปเดตเนาะกับโค้ชเจอกันนะ บางเครื่องมีอัปเดตไปแล้วเนาะแต่ว่าบางเครื่องนี่นระบบโอโอัปเดตมันบ่มีนมนะเวอร์ชันหนึ่งหนึ่งสี่แปดนี้มันจะดำเนาะบันนี้ไล่คนอาจจะโบหงอจจะแก้ไข่เนละยบได้จักซองเลยเนาะวันนี้บบได้เฮามสีเฮ็ดเลยเนาะแต่ถ้าคนลองเอาของตัวเองมาบ้างถ้าว่าสำหรับผู้เดียวมีแสงเนาะเราก็โบ่ฮู้นี่ ก็อลองเอาของตัวเองมาเึิ่งเราเห็ดตามเึิ่งไ,ได้บ่ะ <c oughs> จะโมนะ <c oughs> ่วม่อะไรนึงอาวันนี้เอามาเซอร์วิสคีนะแล้วก่อนอื่นเอาไปลบออกลบลบทีมกันเนาะจำนวนสองยู่นีล,ล,ล่ะบ่ไดมม้นะเไากดอยู่ที่รีโมทนะกดหมายเลขห้าเอเอากดโอเคเนาะ กดโอเคแล้วออกมาตรงน,น,นี้แล้วให้กดเลขห้าลบทั้งหมดเนาะกดเลขห้าแล้วออกมาอันนี้ใส่ลหาสผ่านศูนย์สี่โตศูนย์สี่โตแล้วก็กดโอเคไปที่ตกลงอ่ลอาลบออกมดวันนี้วันนี้ไปกดปุ่มสีเขียวอยู่ในรีโมทเนอเมนูอ่ากดเมนูแล้วไปที่ เออเราเราจะพาไปเบื้องบนตเล็กอีกทีเอกันฮามันมันมันเป็นถึงนียเนาะอืมหนึ่งสองหกแปดเจ็ดแล้วก็ค่าซิมโบล์นี่แม่นซ้ำซ้ำซุนซุนเนาะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ที่ทุกอย่างนี่ก็ทึกต้องแล้วเนาะแต่ว่ามันยังบออัปเดตเนาะเวลาเราปิดเปิดแล้วมันมันจะบออัปเดต แลวปัจจุบันนี้มันก็บอสสามารถอัปเดตได้ละมันมีแต่มีการเซอร์วิสกี้เนาะเอาวันนี้เรากลับคืนมานะกลับคืนมาเนี่ยเซอร์ต่อกับเมื่อกี้เนาะไอวันนี้เรากดปุ่มเขียวมเมนูเนาะแล้วไปที่คำวา่าค้นหาอัตโนมัตอัตโนมัตนะค้นหาอัตโนมัติง่าย เอค้นหาอัตลนมัตแล้วกดโอเคแล้วไปที่ทางมดเนาะมันจะมีคำว่าฟรีลองลองค้นหาคำว่าฟรีนี่ก่อนดูมาได้กี่ซองอนะ่ะแต่ว่าเราจะโบนะเพื่อเพื่อ,อโบมันเหี่ยาวเนาะเราลองกดทางมดเลยกดโอเคเราหาจนว่ามันแลี้สุดเราหาตัวนี้ให้แลี้สุด100อันห้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจำนวนนี้ออกมานั้นจะมีจำนวนพวกที่เบิงเบงบ้งได้เบิ้งบมได้เนาะถ้าว่าตัวเหนเบิ้งบมได้มันจะบอกว่าต้องเสียรหัสเป็นยังเขาทิ้งต้องลบเพราะว่าเนาะตัวที่เขาลบไปนั้นจะเป็นตัวเกา่าถ้าบลลบมันจะบวกลบดิต,ตัวมือเนาะเาลบออกแล้วเขาค้นหามาแล้วมีเราเสียรหัสผ่านแล้วมันจะได้เลยเนาะรหัสบิสกี้เนาะบวกกันรหัสผ่านแบบนี้ออกมาึังะะไงยังไง อ๋ออ๋ออ๋ออะเวลาที่เรอท่านี่ก็อย่าลืมปิปุ่มมันไลค์ปุ่มแช์ให้ได้ใกล้ๆเสมัอแล้วนะซื้อกดติดตามซองให้ได้เลยมันเอาเสรือนาจอหน่อยได้ปตดแม่นาจอรุ่นเก่าๆสมัยเจ็ดสิบห้าคนนะอ๋อสำเร็จ วันนี้ไปบึง้งออกจากแล้วไปบึง้งวัดได้บึ้งสองเลยเลยอ,อันนี้ได้เนาะโอ้ยหลายตาอ๋าสองมีได้่ยายไซโยได้เนาะได้ทั้งหมดหนึ่งหอยหกสองเนาะแต่ว่าสีเบึ้งได้นะั่นเป็นเรื่อง่งงงางฮักสองห้าปรได้ต้องได้เสือรหัสนะ มันออกมาว่ารายการนี้มีรหัส NBT กับไร PBS รกับไรสองสิบเงนกับไรถือว่าไล่สองเงินหมดไรเนาะนะวันนี้ครับไปเสิร์รหัสเนาะเอาไปเสิร์รหัสมีมู่มเพื่อนทำม,มาวอยากเสิรอ์ชสองสามให้ได้อยากอ่า,กนานส่วน วิธีใส่สำหรับซองซามหรือว่าคอรหัสซองซามนะเพราะฉะนั้นเขาจะไปเบิ้งกันเลยว่าจะเห็นนะอะไรแล้วเขาไปที่เมนูเนาะกดปุ่มสีฟ้าเนี่ดปุ่มสีเขียวนะปุ่มสีฟ้าแล้วเลื่อนไปที่คำว่า r e เนานะอยาไลาต้านน้ำด้ยวย create อันนี้แมนตัวทำอมิดนี่แมนสอง vector นะสอง vector สอง vector สำหรับอันนี้กดเล็กนึงนะ vector แมนเสรอร์ตามอันตัวที่หนึ่งนี่แหละเนอะความถี่แมนจะแมนหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง,งและคา่า s id แมนศูนย์แปดห้าห้า รหัสแมนสองสี่เกาส F 5นะ A B ศ D C เกนะ้า7เจนาะอันนี้เป็นสองวงพ้อยอันนี้เอ่นครับเจ้าเสือไปแล้วเหเมื่อกี้เนะาะเวลาเนี่ยบมได้ถ่ายคลิปี๋ยว,ว่าเพื่ปฏิบัติตามตรงนี้ไปเลยมันจะไดนะ้สำหรับอันที่2แมนสอเนาะสอส H D ไป ละแมนละรหัสจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ d s i d ก็อยู่ที่ศูนย์แปรหัสแมนสามหนึ่ง c a เก้าแอ่ะหมไม้นะสามหนึ่ง c a เก้ e 3 6 5 8 f เก้ อันนี้มันสองสามด้วยสำหรับอันที่สองนี่นะอันที่สองนี่มันสองสามวันนี้เราลองไปเยี่ยมบึงไปบึ้งว่ามันได้บึงบอ่สองสามกับสองบึกพลอยสำหรับสงตัวนะครับตัวที่หนึ่งบึกพอยตัวที่สองเป็นสองสามเอาไปบึงว่ไได้แล้อบ่สองสามอยู่เลยบึกพอยอ๋อเป็นสองที่นี่เออได้ละ สองอินโไม่ได้ละบันนี้สองสามสองสามสเอสดไปตัวที่สามเอเนาะสองสามเอชดิสองสาเเแม่นจะบดได้แล้วเนานะม,มันจะบดนะม,ะบมีการทรงละเขปิดไปแล้วเนาะเรือบดได้ปิดอ่ะอาตัวนี้ไม่ได้ละบันนี้อันนี้ยังบดได้ซ์บดได้เนาะเกาเอ็มคอร์ด โมโนก็ยังบ่ด้เอาลองไปเสอือสองโมโน,นั้งหรือว่าสอเนาะสุร่ายอันสอจะให้เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปใส่สอ b b t v สอลองบ้งสองเจหัทาแป๊ <c oughs> บเจเนาะสอ ้ไปที่ให้ตามเมื่อกี้นะอ่ะ้กดซีเควนี่นะกดซีเคียแล้วไปที่ Key อีเดเนี่ยซีเคียแล้วไปที่ k ี y อีเดแล้วมาที่แม่เล็กแม่เล็กเดินก็ได้นะพอเพียงแต่อ,อยู่ห้องคี y อีเดนี่เพราะห้องนี้สมาชิกได้สิบสองเท่านั้นไปกดเล็กนึงนะ อันนี้จะมีความถี่อยู่ที 1, 1, 0, 5, 0, ่หน0่งหน่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งกดสามารถกดได้สองวิธีนะกดที่พุ่มสีเขียวนี้อีกเท่าหนึ่งบาทน,นึงแล้วเลื่อนไอ้เรื่อง,อเ,รองเรื่องนี้ไปที่ตกลงนะแล้วก็กดโอเคไปที่เลขสอกดเลขสองเลยอันนี้ออกมาสีเล็กสตัว บางครั้งมันจะเชื่อมทางรีโมทหลายเลยเบื่อนาะวันนี้รหัส s นะ s id แมื่อ0 0 b a ห้านะ0 b A 5 0แล้วก็ b แล้ว a แล้วก็5แล้วกดโอเคตกลง มาไปเลขสามสิบหโหลลืบอ,กออกนี่บางคนอาจจะบวาลืบเนี่ยได้กดปุ่มเอ็กซนะิสปุ่มสีเหลืองมันจะลืบรหัสบิสกี้เมน,นึงเอแล้วกันนึงซาสสับีเอฟเลนนื่สาสานะนไปเลื่นมา และบบอสบายบอบอทม่บนคับเดะสามห้าสามศูนย์สามห้าสามโอ้ยศูนย์แปดห้าสามสามอีแปด สีแปดสำหรับเพื่อที่จะเป็นรนะนายาวากันเลยว่าเขาก็เห็ดตามของหนะุ่นน้อย <c oughs> ไอไลายหนึ่งนะลองนับบ้งวัดสิบหกเลยปะ่ะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ไอ้อยังตัวนึงสองสี่แปดไอสองสี่หกแปด สิบสองสิบสียังตัวหนึ่งัคหกผิดตัวนึงเอฟหนึ่นึ่งอันหนงบีเอฟหนึ่งบเอฟบ,อบีสามห้าสามเออสาห้าสา,สานี่โอ้ยขาดนะ สามห้าสามศูนย์แปดสามสามเจ็บมือีแล้วก็บ,บีอาได้ปะฉัได้อนปะเจ็บมืออีโอเคดโอเคนะ เรือนปุ่มสีเรือนไปที่ตรงลงเป็นเฮียยัง,ยงวะล้ว่านี้ให้ได้กลับคืนไปนะเดี่ยวนี้จะเห็นว่ามัน,ม,นมันบวมยังบวมได้นะปิดเครื่องเราเปิดไอมนะกดปุ่มสีแดงอยู่ในนี้ก็ได้เนาเราก็กดซ่องซ่องบ้านนะมันปิดแล้วมันจะเปิดคืนมาลองดงว่ามันจะได้ว่ เราท่าอันเป็นเรืของยใหญ่เปรเซ็นนาจอเนื้อตัวนี้มันจะหน่อยตรงนี้มัซีพีล้วลายลายตาลายวออันนี้มันรุ้นอัน version 148 nacho đâm nhục đơn đơn xin đơn hát không ạ Thông Năn Đại Trang được loài nha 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 อ่ออ่มืดพิษเนาะอาจจะมีบ่อนพิษซอกหาก่อนขอโทษขอโทษเด้ยอดยครับเจ้าเฮ็ดพิษเนาะแม่นแท้แม่นห้องที่ซองนี่นะห้องที่ซองนี่นะเก๊ไครเป็นเลขแปดเลยบ่แม่นตบบีเด้ออันนี้มันบีนี่เฮาซื้อแม่นเถี่ม้นแปดนะศู 8, นย์แปดหเอนะ0 8นย์เอานะ0 8น แล้วก็ A อฮะอย่างทึกเออแก้ไขตัวนี้มึงเออแล้วก็ห้องี่ซามนี่กับิดตัวนึงเนาะก็มักเบ่งตัวบี <c oughs> เป็นเล็กแปดแล้วไปตัวเล็กซามาใก็้กขคืนเด้ออันนี้เป็นเล็กแปดเนาะเออไอ้สุดท้ายนี่เป็นเล็กแปดเด้อเมื่อกี้เป็นบบานนี้เป็นเล็กแ <c oughs> ปดอืมเ,เล็กแปดเ 8, ด้อ มึงนี่มึงก็เอาจับมือเดะแล้วมันไปเยีืมมือเดะแล้วมันเหมือบไม่อยากเห็นโอ้ยเนาะเป็นอีสังนี่มันนี่กดโอเคตกลง,งได้แล้วเนาะได้แล้วอ่ะถือว่าผ่านเนาะสองเจ็ด อ้างเทื่มันก็เสียเวลาด้านเติมเนาะเห็ดไปสามสองมันเสียเวลาเป็นสิบป้ายนาทีคนเนาะแล้วพูดเลยยากให้มันจัดแจงก่อนี้ก็ทามมาได้เนาะสาม,มาธาทมแล้วอยากให้เห็ดสองอื่นเติมก็ทาม,มาเนาจะบอกเท่าที่เหาหูเออเมื่สุดแล้วถ้าว่ามีอันเดร์ดชนเจอยังทมก็คอมเมนต์ลงในยนะู u ูบเขาจะ,ะตอบให้ หรือว่าเฮ็ดคลิปนะฮะสำหรับผู้ใดที่ว่าหูแล้วก็อย่าว่านะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองให้เด้อเด้ออันนี้สองอื่นอื่นมันเอาอย่างไรเสิร์ฟเลยมันยังมืดอยู่เนาะได้แต่ซ้ำสองจบพูดจะเคาเบิ่งปกติเอาไม่เอาสำนีก่อนสำหรับอันนี้แมนคู่แบนเด้อว,ว้คือนี่คือเคยูแบนบลแมนสีแบนเด้อ คนใดที่ว่าเจอเสดจานนั่นดำยืนนะั่นมันจะ hit ดบได้เนาะจะบบเม้นรหัสนี่เลยจะเป็นรหัสอ,อื่นนะเธอน่าซีซองมาให้